ท่านเคยเจอปัญหากรณีดังต่อไปนี้หรือไม่ กรณีที่ดินของท่าน ไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะหรือเรียกว่าเป็นที่ดินตาบอด เราจะมีข้อกฎหมายและทางแก้ปัญหาอย่างไร กรณีนี้ที่ดินตาบอด กฎหมายจะกำหนดไว้เป็น2กรณีด้วยกัน กรณีแรก กรณีที่ที่ดินของท่านถูกที่ดินแปลงอื่นล้อมอยู่ไม่สามารถออกสู่ทางสาธารณะได้ กรณีนี้เช่นท่านมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินของท่านถูกที่ดินแปลงอื่นล้อมอยู่ไม่สามารถออกสู่ทางสาธารณะได้ ท่านผ่านที่ดินแปลงอื่นออกสู่ทางสาธารณะ แต่ด้วยความยินยอมของเจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียง นะครับ กรณีดังกล่าวนะครับต่อมาเจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียงไม่ยินยอมให้ท่านใช้ทางผ่านดังกล่าวออกสู่ทางสาธารณะกลายเป็นที่ดินตาบอด กรณีนี้ในทางกฎหมายนะครับ กำหนดให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิทางศาล ในการฟ้องขอเปิดทางที่เรียกทางจำเป็นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในการที่จะฟ้องขอเปิดทางจำเป็นดังกล่าวเป็นการกระทบสิทธิ์ของเจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียง ท่านจำต้องใช้ค่าทดแทนให้กับเจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียงด้วยนะครับ ส่วนกรณีที่ 2 กรณีที่ที่ดินมีการแบ่งแยกแบ่งโอนไม่สามารถออกสู่ทางสาธารณะได้ นะครับในกรณีนี้เช่นท่านมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง เดิมที่ดินของท่านสาธารณะอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่า ไม่สามารถออกสู่ทางสาธารณะได้เพราะที่ดินของท่านมีการแบ่งแยกแบ่งโอนเช่นมีการ แบ่งขายบางแปลงออกไปหรือแบ่งแยกกรรมสิทธิ์ให้กับบุคคลอื่น นะครับปรากฏว่าที่ดินแปลงที่ท่านมีการแบ่งแยกกรรมสิทธิ์ออกไปดังกล่าวเป็นที่ดินที่ติดกับทางสาธารณะ เป็นเหตุให้ที่ดินของท่านกลายเป็นที่ดินตาบอด กรณีนี้นะครับในทางกฎหมายก็สามารถที่จะฟ้องขอเปิดทางจำเป็นได้เช่นเดียวกัน แต่มีความแตกต่างจากกรณีแรกนะครับกรณีนี้ จะ ขอออกสู่ที่ดินสาธารณะจะต้องฟ้องขอทางจำเป็นจากที่ดินแปลงที่มีการแบ่งแยกแบ่งโอนเท่านั้น ท่านจะไปฟ้องเรียกเอาทางจำเป็นจากที่ดินแปลงอื่นไม่ได้ และท่านไม่จำต้องใช้ค่าทดแทนให้กับเจ้าของที่ดินแปลงที่มีการแบ่งแยกแบ่งโอนดังกล่าว นะครับ ท่านจำผมไว้นะครับกรณีที่ดินตาบอด ต้องมีทางออกเสมอนะครับ ถ้าท่านมีปัญหาข้อกฎหมายใดๆท่านสามารถที่จะมาติดต่อนะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์เพื่อให้ความช่วยเหลือท่านทางด้านกฎหมายได้ครับสวัสดีครับ